สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอเนกประสงค์ Mobile Bed อุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียงเป็นเรื่องง่ายขึ้น ช่วยผ่อนแรงให้กับผู้ดูแล สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ ใช้ไปรับผู้ป่วยจากเตียงนอนได้ วิธีการใช้คือให้ผู้ป่วยนอนตะแคงบนเตียงนอน ปรับเตียงเคลื่อนย้ายให้อยู่ในแนวราบ แล้วเข็นเตียงเคลื่อนย้ายเข้าไปจนชิดตัวผู้ป่วย แล้วจับตัวผู้ป่วยหงาย ขยับตัวผู้ป่วยให้ไปนอนบนเตียงเคลื่อนย้าย เสร็จแล้วดึงเตียงเคลื่อนย้ายออก เท่านี้ก็สามารถย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงได้แล้วค่ะ ตัวเตียงสามารถปรับให้เป็นเก้าอี้นั่งได้ โดยการปรับพนักพิงหลังขึ้น ปรับระดับที่วางขาขึ้นลงให้พอดีกับผู้ป่วย สามารถใช้นั่งแทนรถวิลแชร์ในชีวิตประจำวัน มีที่วางแขน และที่วางภาชนะใส่อาหารค่ะ เตียงเคลื่อนย้ายนั้นสามารถล็อกล้อได้ทั้ง 4 ล้อ และมีด้ามจับสำหรับเข็น สามารถเข็นผ่านเข้าออกประตูได้ และเข้าห้องน้ำเพื่อพาผู้ป่วยไปอาบน้ำ สระผม หรือขับถ่ายได้ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลับไปที่เตียงของผู้ป่วยทำได้ง่ายดาย เพียงเก็บพนักวางแขน ยกที่วางแขนขึ้นให้พ้น ค่อยๆปรับพนักพิงเอนไปข้างหลัง แล้วปรับที่วางขายกขึ้นหนึ่งระดับ ปรับพนักพิงเอนลงจนสุด และปรับที่วางขาขึ้นจนสุด จนเตียงอยู่ในระดับแนวราบ แล้วปลดล็อกล้อ เข็นเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่เตียงนอนจนชิด ย้ายผู้ป่วยลงจากเตียงเคลื่อนย้าย โดยจับให้ผู้ป่วยนอนตะแคง แล้วดึงเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออก เท่านี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกลับไปที่เตียงนอนได้แล้วค่ะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ทาง LINE ID @SeniorCare หรือโทร 065 951 6509 ขอบคุณค่ะ